พุทธทองสิริค่ะคณะบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรจากสจรผู้ที่จะขึ้นมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ เราจะเริ่มมอบจากรางวัลชมเชยจำนวนทั้งหมด 5 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับรางวัลชมเชยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและประกาศนียบัตรวิชาชีพ
ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะได้แก่ ทีม S11 ค่ะ Eco Nova นะคะ โดยผลงานชื่อพลิกโฉมใบตองที่แสนธรรมดาสู่นวัตกรรมตะเกียบรักโลกที่ยั่งยืนค่ะ
แสดงความยินดีกับทีม S11 Eco Nova นะครับและเรียนเชิญนะครับขึ้นรับรางวัลด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของการพลิกโฉมใบตองที่แสนธรรมดาสู่ตะเกียบรักโลกที่สร้างความยั่งยืน เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับใบตองของเราด้วยครับแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยครับ แสดงความยินดีครับ ลำดับถัดมาครับ ทีมที่ได้รับรางวัลชมเชยได้แก่ทีม S13 3 สาวแว่นจากผลงานการพัฒนาไบโอโพลิเมอร์เพคตินจากเปลือกกล้วยหินดูดซับความชื้นอย่างยิ่งยวดเพื่อยับยั้งการเติบโตของเชื้อราแสดงความยินดีนะครับเรียนเชิญน้องขึ้นรับ รางวัลด้านบนเวทีครับ
อย่างทุกท่านเลยนะคะแต่ละทีมเนี่ยทำการพัฒนาในส่วนของโครงการนะคะกันมาอย่างดีเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่ได้รับรางวัลค่ะ
วันนี้เราก็ได้เห็นผลงานนะครับรวมถึง ได้เห็นความมุ่งมั่น ของทุกคนที่เข้าร่วมการประกวดกับเราในครั้งนี้ด้วยครับ
ทีมต่อไปที่ได้รับรางวัลชมเชยนะคะได้แก่
แสดงความยินดีด้วยครับ
ทีม S8 ค่ะ Seedling ค่ะกับผลงานนวัตกรรมสารเคลือบเมล็ดพันธุ์จากของเสียทางการเกษตรและบรรจุภัณฑ์ยั่งยืนเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระบบผลิตเมล็ดพันธุ์พริกหวานค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับเรียนเชิญครับ แสดงความดีกับทีม S8 ด้วยครับ และถัดมาครับ ทีมที่ได้รับรางวัลชมเชยได้แก่ทีม S10 จอพอลำปางนำเศรษฐกิจรักโลกจากผลงานครั่งรักโลกจากการพัฒนาผ้าย้อมสีครั่งหมุนนำเศรษฐกิจเมืองไม่หมุนตามเวลาจากลำปางในการนี้เรียนเชิญครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่นำครั่งจากพื้นที่มาใช้ในเรื่องของการย้อมผ้าด้วยนะครับ และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น แสดงความดีกับน้องๆด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ และรางวัลชมเชยอีกหนึ่งทีมได้แก่ทีม S16 เคมเซฟจากผลงานนวัตกรรมปูนซีเมนต์ดูดซับคาร์บอนจากวัสดุเศษการเกษตรเพื่ออนาคตสีเขียวครับแสดงความยินดีด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ กับทีม S16 เคมเซฟ ในการพัฒนา